นี่แกไม่ใช่ประธานาธิบดีเหรอ ตกลงแกเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันก็คือประธานาบริษัทยังไงล่ะ
บักกะนะ
โนนี่
หุบปาก ฉันไม่สนใจที่แกพูดอีกแล้ว ไปตายลงนรกเหมือนกับไอ้นายกซะเถอะ ไอ้ฝรั่งขี้นก
What the fuck นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ดีโฟซี่รีบหนีแล้วก่อนที่จะ